หมดแล้วให้ ให้เชิญชวนเข้ามา
เอ่อประมาณแปดหมื่นครับ
แปดหมื่นแล้วไปทำอะไรบ้าง แล้วไปทำงานอะไรที่นั่น
เก็บอะโวคาโดครับ
อะโวคาโดไปไปกี่คนตอนมาทำใหม่
ตอนตอนผมไปครับ เยอะอยู่ครับ
อยู่อยู่ที่แคมป์ไหนตอนนี้อยู่แคมป์ไหน
เอ่อ
อยู่อยู่ฉนวนกาซาแล้วอยู่
ห่างจากฉนวนกาซาครับ
ไกลพอสมควร
สามสิบกิโลครับ
สามสิบกิโล แล้วแล้วที่ที่หมายว่าที่ไปได้ได้ค่าตอบแทนยังได้เงินยัง
ที่ไปค่าตอบแทน
เขาให้เดือนเท่าไหร่ครับ
เดือนละห้าหมื่น
ถ้ามันไม่มีเหตุการณ์มันก็พออยู่เนาะ ครับมีคนที่ไปทำงานที่แจ้งความประสงค์กับกระทรวงแรงงานเนี่ยสิบเก้าคน สิบเก้าคนนะครับก็ไปทำข้อมูลมานะครับ ตาเบาเนี่ย อ๋อมีแค่คนเดียว นะตาเบาคนเดียวนะครับ ตาเบาเป็นคนเดียว ส่วนตำบลอื่นเนี่ยตอนนี้ใครมีญาตินะครับก็ให้บอกกลับเพราะเป็นเหมือนกับชั้นสองชั้นสามค่อยเข้ามาได้ครับคนละไม้คนละมือ นะครับ มีมากก็แบ่งปัน มีมากก็ขาย เหลือขายก็แบ่งเหลือแบ่งก็แบ่งปันกันอย่างนี้นะครับช่วยๆเหลือกันเราสังคมไทยน่าอยู่ มีลูกไหม
มีลูกหนึ่งคน
โอ้โหสำคัญ อ่าพ่อพามเตรียมพาม
เขาบุกเข้ามาก็สิบสองกิโลครับ ครับผมแล้วก็ วันแรกที่เขายิงกัน ยังไม่ตื่นครับตอนแรกก็คิดว่ายิงกันปกติเหมือนทุกๆปีครับยิงแค่จรวด ทีนี้แล้ว มีรายงานจากนายจ้างว่าเขาบุกเข้ามา นายจ้างก็ป้องกันหมู่บ้าน พากันป้องกันหมู่บ้านก็ มีทหารมาปิด ล้อมประตูไว้ไม่เพื่อป้องกัน ครับผมแล้วก็ได้หยุดงานเพื่อดูสถานการณ์ไปปีแปดเดือนครับไม่ครบครับสัญญาสองปีแต่อยู่ได้ห้าปีแต่ยังไม่ครบครับ แรงระเบิดสั่นสะเทือนตลอดเวลาครับทุกวันสั่นห้องสั่นสะเทือนหลังคาสะเทือนครับอยู่ คิวบุนเน็กบาร์ครับชุมชนเป็นคิวบุนเน็กบาร์ครับ ครับผมอยู่ใกล้ๆกับอาเกลอนครับครับผม ขวัญเสียผวาครับผมกับแรงระเบิดสมัครใจมาครับครับผมโดยของรัฐบาลครับ ก็ ขอนายจ้างกลับแต่นายจ้างเขาไม่ให้กลับครับ เขาไม่ให้กลับเพราะว่าเขาขาดแคลนแรงงานครับเขาไม่ให้กลับ ก็เงินเดือนก็เขาไม่เคลียร์ครับเขาไม่เคลียร์เงินเดือน เขาไม่เขาเขาบอกว่าถ้ามาแล้วไม่จ่ายครับอยากให้ติดตามเงินเดือนเดือนสุดท้ายกับนายจ้างเพื่อนๆที่มาไม่ได้เพราะว่า ไม่มีรถแท็กซี่ไปรับ ครับผม
ไม่มีรถแท็กซี่ไปรับในที่ที่เราทำงานใช่ไหมในแคมป์ทำงานเรา
ใช่ครับ ขาขามาก็คือเขาโทรให้แท็กซี่เขาไปรับแล้ว แต่ว่ามันอยู่ในจุดที่ว่าเสี่ยงระเบิดแล้วแท็กซี่เขาปฏิเสธครับ แล้วนายจ้างก็ไม่ออกมาส่ง
อ๋อได้ยังครับ
ครับผม
นี่คือนี่คือปัญหาที่อยากจะให้รัฐบาลช่วยเหลือนะ
ใช่ครับผม ที่ว่าเขาปฏิเสธกันว่า ยกเลิกที่ว่าลงทะเบียนที่ว่ามาไม่ได้ครับ
รู้สึกเป็นห่วงแล้วก็ก็เป็นกังวลนอนไม่ค่อยหลับอะค่ะ
แล้ว
ยิ่ง
คิดยังไงบ้างครับช่วงนั้น
คิด <laughs> คิดว่าแฟนจะอยู่แบบปลอดภัยไหมหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเห็นแบบระเบิดลงหลายที่ ก็มีความเป็นห่วงมากเลยค่ะ นอนไม่หลับ ปีแปดเดือนค่ะ
ดีครับ
สัญญาสองปีค่ะ ใช่ค่ะครั้งแรกค่ะ
แล้วหลังจากที่ได้กลับมานี่แฟนกลับมานี่มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกโล่งใจแล้วก็ดีใจค่ะ ที่แฟนปลอดภัยกลับมา ขอบคุณรัฐบาลที่ช่วยเหลือให้แบบคนไทยกลับมาที่ประเทศเรากลับคืนมาอย่างปลอดภัย เห็นข่าวก็เป็นห่วงทุกคนค่ะ อยากให้ทุกคนกลับมาอย่างปลอดภัย